ลักษณะของทรงจมูกที่ทำให้จมูกสวยยากมากๆเลยก็คือ คนที่เนื้อจมูกหนาแต่อยากมีจมูกเรียวเล็กค่ะ และคนไข้กลุ่มนี้ก็มักจะเดินเข้าไปที่คลินิกศัลยกรรมแล้วก็บอกมาว่าหมอคะช่วยทำให้จมูกหนูเรียวๆเล็กๆหน่อยได้ไหมคะ และมักจะโดนปิดการขายเสริมบวกเย็บ interdome มาค่ะ การเย็บ interdome เนี่ยมันก็คือการเย็บกระดูกอ่อนปลายจมูกให้ชิดกันค่ะ ก็จะได้ผลทำให้จมูกเรียวเล็กในคนที่มีกระดูกอ่อนปลายจมูกใหญ่ แล้วก็เนื้อจมูกบางๆนะคะ แต่ในคนที่มีกระดูกอ่อนปลายจมูกเล็ก ซึ่งก็คือคนไทยทั่วไปนี่แหละ แล้วก็เนื้อจมูกหนาๆนะ การเย็บ interdome เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เห็นจมูกเรียวจากภายนอกได้ เพราะว่ามันถูกโปะด้วยเนื้อจมูกที่หนา ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความผิดรูปของรูจมูก รูจมูกจะกลายเป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็จะแหงนขึ้นทำให้มองหน้าตรงเนี่ยเห็นรูจมูกชัด แล้วก็เป็นทรงสามเหลี่ยม แล้วก็อาจจะมีร่องตรงนี้ที่ลึกเข้าไป ที่เรียกว่าเป็นลักษณะของ alar pinching ทำให้ดูจมูกตีบ รูจมูกลีบ แต่ว่าจมูกก็ยังดูหนาดูใหญ่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็การแก้ไขเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแก้ยากด้วยเพราะว่ารูจมูกคนไข้มักจะเล็ก ก็ต้องปรับให้กระดูกอ่อนปลายจมูกเนี่ยลงมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความคาดหวังของคนไข้ว่าอยากจมูกเรียวเล็กเนี่ยต้องดูด้วยว่าเนื้อจมูกเราเป็นยังไงนะคะ